แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดครับว่าคือการเรียนมันมีชัดเจนตั้งแต่ต้นเริ่มต้นจนจบครับผม
ส่วนตัวผมนะครับเอาง่ายๆเลยคือที่นี่สอนจนนักเรียนท้อนะครับหมายความว่าอาจารย์ขยันขยันสอนจนลูกศิษย์เนี่ยเรียนจนท้อมีให้เรียนตลอดมีให้เรียนอยู่ตลอดนะครับซึ่งที่อื่นไม่ไม่น่าจะมีแบบนี้
ผมมันทำให้เราศึกษาได้เป็นขั้นเป็นตอน
สังคมในคอร์สกับ ที ที เอ็น เนี่ยแตกต่างกันแค่เรื่องเดียวคือเรื่องความเข้มข้นในการที่เราจะฝึกเป็นผู้ถ่ายทอดแต่เรื่องการระบบระบบการเรียนเนี่ยเหมือนกันมาตรฐานเดียวกันครับ
ถามว่าแตกต่างกันมากไหม มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วครับ
เนื้อหาเหมือนกันหมดแต่ว่าแค่ว่ามีการเพิ่มเติมในส่วนของการแบ่งปันการแชร์ริ่งนะครับ
คือในกลุ่มการเทรดเนี่ยเราจะมีแค่การพูดถึงเรื่องเทคนิคถูกไหมครับ แต่ว่าในกลุ่ม ที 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 เอ็น เนี่ยหรือ Train the Trainer เนี่ยมันให้ทั้งแนวความคิดให้ทั้งสภาพแวดล้อม และก็การผลักดันซึ่งกันและกัน
ซึ่ง
การแบ่งปันที่ถูกต้อง หมายถึงว่าเราไม่ได้พาเขาไปผิดทิศผิดทาง แต่สิ่งที่ที่ทุกคนที่เวลาคุยกับเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเราพาไปถูกทางแล้วก็สำเร็จไปแบบพวกเรา
การสอนกับการที่เราเรียนเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับการที่เป็น Project Trainer นี่ก็คือจะต้องสามารถถ่ายทอดให้คนอื่นได้นะครับนี่คือความแตกต่าง
จะเจอคนที่มี passion เดียวกันที่เข้มข้นขึ้นน่ะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าทำให้เราได้เก่งขึ้นเร็วขึ้นค่ะ
ไฟในตัวลุกฮือเลยค่ะ
เอ่อเรียกว่าได้พัฒนาด้านทักษะการเทรดแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งไม่เคยได้มาก่อนนะครับ นั่นคือได้ด้านของการทักษะการการ train คนนะครับ การสอนคนนะครับ เพื่อที่จะให้เขากลายเป็นนักเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ
ก็คือ sharing sharing ต่อนะครับเอาความรู้ที่เราได้มาเนี่ยแหละครับในในการที่ว่าในการสอนในการอะไรเนี่ยครับก็เอาไปแชร์ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่รู้จักกันหรือว่าจะเป็นนักเรียนในใน ที ดับเบิลยู Academy นะครับผม
Train the Trainer ให้สิ่งนั้นและ Train the Trainer นะครับโค้ชยังพัฒนาพวกเรานะไปในด้านอีกหลาย ๆ ด้านเลยครับ ใครที่มีเป้าหมายว่านะครับ เป้าหมายของคุณคือต้องการเป็นนักเทรดเดอร์ที่สำเร็จนะครับ ต้องการพัฒนาตัวเองนะครับ อย่าพลาดนะครับ โครงการนี้จะทำให้คุณได้สิ่งนั้นมาในระยะเวลาที่รวดเร็ว